พร้อมแล้ว ดีบ่เธอ โอเคบ่นี่ ถ้าเขาสิฮักเป็นจังไดเขาก็ฮัก ถ้าเขาสิฮักเป็นทอมเขาก็ฮัก ถ้าเขาสิฮักเป็นกระเทยเขาก็ฮัก ถ้าเขาสิฮัก มีผัวแล้วก็ฮักคันป้ามาเด้อสวัสดีค่ะหนึ่งฮักสองเฮาพาพ่อน้องมากิน หอยหวาน หอยหวานแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้านัวๆคุณนายตามพี่น้องจ๋า หอมหอมปลาร้า แนวแก้มก็สิมีสตรอเบอรี่แก่เผ็ดพี่น้องผักกะพืชกระจ้อน บากทั่วพี่น้องโอ้บักทั่วแบบหลาย อันปักซี่เอา บ่ต้องว่าหลายนะพี่น้องเนาะ บ่ต้องว่าหลายไปก็หันกินเลย เตรียมแม่จิ้มมาสองใหม่พี่น้องว่าเขาสิกินนำบ่เอารอเขาก่อน เอาพี่น้องจวดๆ หอยหวานนี่เคยกินทีแรกในชีวิตเลยเลยนี่มันคือบ่ออกดากมันฮะ หรือมันเป็นสีนอ ที่รักจ้าอ่อนขยามให้เขาเนี่ยจ้ะ เธอ อร่อยมาก
ให้กินอ่ะ กินเลยนะ
แซ่บพี่น้อง หิวข้าว
เอาข้าวไหม หิวข้าวเอาข้าวไหม
ข้าวไม่เอาเธอ
มา ฮะ
ฮะ แซ่บกรุบกรุบ เปิดพริกอ่ะ เธอเอาหลันหรือเปล่า
ฮะ
ตัดเลยได้ไหม
บ่ละ กินจังซี่ล่ะ
บ่ได้ถามไหมเนาะพี่น้อง ถ้าเราก็เฮ็ดบ่ได้บ่น่าถาม พี่น้องดู พูนจ้ะ อันนี้บังดูน้ำจิ้มนี่ มันจวดๆต้องมีด้วยพี่น้อง ซีฟู้ดปลาร้า แซ่บไปเลย เอาเธอ เธอ เข้ากันแห้ง
เข้าไปทางใด
เข้าทั้งปาก
ผักกาด
ค่อยว่าตัวพักกับเจียวกับแซ่บแล้ว คนแซ่บพี่น้อง ครั้งแรก เขาเคยกินแต่หอยอันหอยจูบหอยโขงเนาะ เยอะจ้ะเลยดีกว่านะ
ฮะ จุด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 
นี่พี่น้อง หอยอาบน้ำพริก แซ่บแท้หอยบัดเนี่ยเอ้าเธอ อันนี้ให้เธอ
เอาลิ้นหลุด
ฮะ
หมดเออ
ไม่บ่ คุณนายสั่งเลยพี่น้อง จัดการโลดสันวะ ไม่นี่ที่รักจ้ะ
อันเนี้ย
ฮะ
นั่นเหรอ
เฮ้ยพี่น้อง ยั่วๆ บอกของหอยจูบด้วยพี่น้องเนาะ มาเป็นเตา คุยพริก
ย่อยนะเว้ย ย่อย
ว่าเป็นยังจ้ะ เผ็ดกะแซ่บ พี่น้อง ให้ต่อแก่เผ็ด เฮ้ยบักพริกนี่ จังโลเธอที่รักกับพริกนี่ พริกสวนหนึ่ง
พริกหนึ่งสวน
หมูหอย2 โลพี่น้อง พอแล้วบ่เธอ เดี๋ยว แซ่บคัก หอยหวาน เป็นหอยทะเลป่ะเธอ ใช่ไหม หอยน้ำเค็มบ่
มันไม่เค็มเปล่าวะ
บ่ พอแล้วติ เบรกบ่
เบรกเบรก
แค่ออก แค่พริกออกพี่น้อง บ่ออก
หอยหวานเป็นหอยน้ำเค็ม
ของน้ำเค็ม เธอกูเกิดมึงเลยบ่เธอ
เออ
มีอะไรถามกูบ่ เปิดเลยเธอ เพชรเธอ
อืม
รอบริแกมให้พี่น้อง บ่เพชรบ่จวดเพิ่นว่า ล้างมือเลยจ้ะ ล้างแล้วสะอาดดี แค่ลงถังพี่น้อง ตุ้ยเจ้า ตุ้ยไหนกับเพชรพี่น้อง เฮ้ยที่รักจ๋า น้ำจิ้มเธอเนี่ย ถึงส่วงในตับไตใส่พุงเลย น้ำพี่เจ้าแช่น้ำเขา2 กิโล ไม่ป่ะเธอ
อืมอืม
เป็นทาง เธอกินงูฉันเนาะ
อะไรนะ
ให้มันกินเพื่อนฉัน
กินแล้ว
เอาวะเอาพี่น้อง ชมซื้อของหอยหวานตัวนี้พี่น้อง หวานกรุบกรุบ มันถ้าเผ็ดบ่ เอาแต่ต่อจำพริกไปเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ พี่น้อง เผ็ดตัวจัด อีหลี พี่น้อง หัวบักนี่บักไง ก้อยกรุบกรุบ น้ำจิ้มแซ่บอีหลี เป็นทา สามทาแหละโอ้ย ให้มันไว้พี่น้อง มันได้กินหอย ไม่มากพี่น้อง ไม่กันได้ มันก็จากหอยข่อยไหม เดี๋ยว ไปกินก่อน จะจังกิน หวานนั่นเธอเนาะ
กลัวอ้วนไม่ใช่อะไรหรอกมันอร่อยอร่อยแต่ว่ากินเยอะอะอ้วนนะ
หอยมันอ้วนได้เหรอ
อืม
เหรอ
อืม
ไป ก็ง่ายก็อย่าหน่อยพี่น้อง อ่ะมาว่ากัน กินเก่าก่อน เนาะ เอ้ย
ลำขนาดลำคักคัก หอยมีแคลอรี่
ฮะ
คอเลสเตอรอลเยอะ
เดี๋ยว
กินเลยเดี๋ยวมาออกกำลังกายอยู่ มันก็ล่ำอยู่แต่กินนะแต่น้ำหนักก็จะขึ้นเด้
ฮะ
น้ำหนักค่อยจะขึ้นเด้
เธอ
ฮะ
เบลอเลย เอาใหม่ได้ละจ้ะที่รัก เดี๋ยวเขาตาได้
เอามาปล่อยปล่อยปล่อย อู้ นะ ข่อยก็กลัวอ่อนเด้ข่อยก็ขยากอยู่เด้
ขอกินมือนึง บอกความอ้วนว่าบือบือบือ เทพเธอ
บือบือคืออะไร
บือคืออะไร เอาไปสักก่อนไปสักก่อน ให้กินสักก่อนนะ หอยบาดมือ ตอนหลังสาวสาวสาวหลัง บาดดีคัก เหลือบ่หลาย2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24หน่วย หอย2โล เหลือ24หน่วยพี่น้องจ๋าพ่อก็น้องพี่น้องเนาะคลิปมันยาวเกินไปเนาะ สำหรับคลิปกินหอย หวานลาพี่น้องไปก่อนนะจ้าเหลือหนีหลังไม่จ้าสวัสดีจ้า ขอบคุณหลายจ้าพี่น้องที่ให้กำลังใจติดตามแล้วก็ คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ
บาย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 
ถ้ามักก็ชอบก็กดไลค์นะจ้าเด้อขอบคุณหลายจ้าสวัสดีจ้า